อันนี้ทำเองทุกอย่างเลยครับ เป็นหม้อกวนโจ๊กของเราครับ
มีเป็นหม้อกวนโจ๊กเลย
ใช่คุณภาพก็จะออกมาคงเดิมทุกที่
อัสสลามุอะลัยกุมครับคลิปนี้ผมพาทุกคนมากินร้านฮาลาลเปิดเช้าอยู่ในย่านศรีนครินทร์ร่มเกล้านะครับเหล่าม่าฮาลาลซึ่งร้านเขาเนี่ยเปิดได้ไม่นานด้วยนะอยากรู้แล้วมีเมนูอะไรบ้างปะตามมา ผมขออนุญาตเขาเข้ามาดูในครัวนะอัสสลามุอะลัยกุม
สลามครับ ชื่ออัชรอบครับ
ร้านเหล่าม่าถามนิดนึงแปลว่าอะไรครับ
เดิมทีความตั้งใจของผมก็คือมุสลิมก็จะเป็นเป็นโต๊ะเป็นหยังอะไรนะครับ
ด้วยกับเราเปิดอาหารสไตล์จีน
ใช่ใช่ครับ
ก็เลยอยากให้ชื่อมันบอกถึงเมนูของเรา
ใช่ใช่ครับ
นี่แล้วก็เมนูของที่ร้านมีอะไรบ้างครับ
อันนี้ครับก็จะเป็นติ่มซำนึ่งสดๆครับ อันนี้ทำเองทุกอย่างเลยครับก็จะมีหน้าไส้กรอก
เป็นติ่มซำ
มีหน้าเต้าหู้ไข่ครับ อันนี้เป็นแฮมพันเห็ดครับ อันนี้จะเป็นไข่เยี่ยวม้า อันนี้เป็นไก่เชียงครับ อีกอันนึงจะเป็นซาลาเปาด้วยครับ
อันนี้ซาลาเปาใช่ไหมครับ
ใช่ครับซาลาเปาครับ แล้วก็มีฮะเก๋าด้วยครับ
คือเอาจริงอ่ะร้านเปิดได้ไม่นานใช่ไหมบางครับสลอบ
วันนี้วันที่สามครับ
วันนี้ผมมาเนี่ยวันเปิดมาได้สามวันซึ่งลูกค้านี่คือเขาเขาเรียกว่ามาบอกปากต่อปากใช่ไหม
ทำดินลาครับ ปากต่อปากใช่ครับ
แล้วก็นอกจากติ่มซำแล้วมีเมนูอะไร
เป็นโจ๊กฮ่องกงครับ
โจ๊กฮ่องกง
ใช่จะแตกต่างจากที่อื่นครับ
อ๋อ เป็นยังไงขอดูหน่อยได้ไหม
ได้ได้ครับ
นี่
อันนี้ก็จะเป็นหม้อกวนโจ๊กของเราครับ
มีเป็นหม้อกวนโจ๊กเลย
ใช่ใช่ครับ เพราะว่าผมใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานครับ ประมาณไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมงครับ สี่ถึงแปดชั่วโมงกว่าจะได้หนึ่งหม้อในการเสิร์ฟแต่ละวันครับ
นี่นี่นี่ขอบางอาชลอบเขาดูหน่อยนะ
ได้ครับ
นี่ คือข้อดีของการใช้เครื่องมันมันจะทำให้ตัวข้าวข้นเนี่ยเนื้อมันจะละเอียดมันจะนวลกว่า
ใช่ใช่ครับ แล้วก็คุณภาพก็จะออกมาคงเดิมทุกที่
นี่
ลูกค้าจะเรียกกันว่าไก่เด้งครับ
ไก่เด้ง
กว่าจะได้โจ๊กถ้วยหนึ่งก็นานเหมือนกันครับ
อยากลองโจ๊กบางอัชลอบละโจ๊กฮ่องกงเดี๋ยวเราไปกินข้างนอกกันนี่บิสมิลลาห์ เดี๋ยวผมลองไข่ออนเซ็นของที่ร้านเขาบ้างโอ้มีความแบบจุยซี่มากเลยอ่ะ อันนี้คือผมไม่ปรุงอะไรเลยนะคือด้วยความที่เขาใช้เครื่องในการแบบกวนข้าวนะครับมันทำให้ข้าวอ่ะเนียนละเอียดแล้วก็หอมๆของตัวข้าวส่วนปังโกะเนี่ยมันเป็นปังโกะจิ๋วทอดใช่ไหมมันก็กัดไปก็จะมี texture แบบกรอบๆสลับกันกับตัวไก่เด้งอ๋อซึ่งไก่เด้งเขานี่คือแบบนุ่มมากเลยนะและชิ้นใหญ่ด้วยชอบมากเลย ไข่กระทะเป็นเมนูอาหารเช้าอีกเมนูที่ผมสั่งมาลองนะเขาก็จะมีเป็นไข่ดาว top ด้วยไก่เชียงแล้วก็เป็นไก่สับ เป็นเมนูอาหารเช้าที่แบบว่าใครก็กินได้นะครับสั่งกินโจ๊กสลับกับกินไข่กระทะนี่คือแบบอิ่มเลยนะหรือถ้าใครอยากได้เป็นเมนูอื่นๆอีกที่ร้านเขาก็มีเป็นติ่มซำเดี๋ยวลองสั่งติ่มซำกันก่อนอื่นเทจิ๊กโชว์ก่อนนะครับ อ๋อกินแบบสไตล์จีนนะแล้วก็นี่ เส้นตำมุกนะมาผมเริ่มอันนี้ก่อนเลยอันนี้ก็คือจะเป็น top ด้วยเต้าหู้นะครับผมกินชิ้นนี้ก่อนเลย ร้อนเมนูติ่มซำนี่คือแบบถ้าจะให้อร่อยต้องกินร้อนๆมาลองขนมจีบบ้าง สังเกตนะลูกเขาใหญ่มากเลยอะ เอาจริงในบรรดาติ่มซำเนี่ยขนมจีบเนี่ยถือว่าเป็นเมนูที่มาแล้วต้องลองอันนี้ผมลองเป็นไส้กรอกบ้าง ฮะเก๋านี่ ฮะเก๋านี่คือแบบชิ้นใหญ่มากเลยนะแล้วก็ข้างในเป็นกุ้งนะครับอันนี้เป็นซาลาเปาของที่ร้านนะเมื่อกี้บางอาชลอบแกบอกว่าเป็นครีมข้าวโพดโอ้ นี่ นี่ กัดไปมันจะแบบมี texture ของข้าวโพดด้วยนะนี่อย่างนี้เป็นไก่แดงโอ้ แป้งนุ่มมากนะไส้ชาไทยว้าวเยิ้มๆอย่างนี้เลยอ่ะ อืมอันนี้คือได้เป็นกลิ่นแบบชาไทยขึ้นมาเลยอ่ะ แนะนำเลยเมนูนี้อันนี้เป็นแบบช็อกลาวาโอ้เยิ้มๆเลยนะอันนี้เด็กๆน่าจะชอบนะครับอันนี้ผมไม่กล้าเอียงเยอะนะเพราะว่าไส้เขาให้มาเยอะมากอ่ะไส้ทะลักเลยอืมอร่อยดี อืม ฉ่ำมากเลยแป้งนุ่มๆไปเจอกับช็อกโกแลตลาวานี่เป็นมากนี่ครับมาร้านเหล่าม่ามานี่คือครบเลยเพราะนอกจากเขาจะมีของคาวแล้วเขามีของหวานด้วยนะเป็นขนมปังปิ้งนะครับจริงๆหลายหน้ามากเลยนะแต่ว่าที่ผมลองก็คือเป็นแยมส้มสตรอเบอรี่ white malt แล้วก็ไมโลแล้วก็อันนี้อ๋อ signature ของเขาเลยเครื่องดื่มนมนัวเวอร์เวอร์คือชื่อเมนูเขาชื่อนี้เลยนะผมไม่ได้ตั้งเองนะนี่ลองเลย เออนัวจริงด้วยความที่มันเป็นนมสดที่เขาสั่งจากฟาร์มเลยแล้วก็เป็นนมร้อนเพราะงั้นความหอมของนมความร้อนอุ่นๆกินกับคู่ขนมปังนี่คือ match กันมากเลยนะผมลองเป็นแยมส้มก่อน นี่ครับดูความหนาที่เขาทาแยมมาให้นะหนามากเลยนะแล้วจะบอกว่าขนมปังเขาสั่งทำด้วยนะครับ คือแยมเขาให้เยอะจริงๆนะล้นออกมาเลยสั่งมากินคู่กับนมนัวเวอร์ของเขานี่เป็นมาก อันนี้สาย white malt ห้ามพลาดเลยนะ บางอาชลอบแกให้แบบไม่ห่วงเลยนะ ดีอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอกินก่อนแล้วกันนะครับใครที่อยากมาลองร้านเหล่ามามาได้เลยเพราะร้านเขาเปิดทุกวันด้วยร้านเขาแบ่งเป็นสองช่วงนะหกโมงครึ่งจนถึงบ่ายโมงแล้วก็อีกทีสี่โมงจนถึงสองทุ่มส่วนเสาร์อาทิตย์เนี่ยเปิดเจ็ดโมงพิกัดอยู่ถนนศรีนครินทร์ร่มเกล้าหรือว่าตรงข้ามกับโรงเรียนนานาชาติไบรตันนะครับหาไม่ยากยังไงเดี๋ยวผมแปะ location ไว้ให้แล้วก็คลิปหน้าจะพาไปกินอร่อยอร่อยที่ไหนต่อฝากติดตามด้วยครับ